ข้อคิดในการดำเนินชีวิตเวลาผ่านแล้วและมันจะผ่านไปแต่ความคิดดีๆ อย่าปล่อยให้ผ่านมาแล้วจบไปมีสามสิ่งที่คุณควรมีติดปากเสมอคือรอยยิ้ม คำขอบคุณ และคำขอโทษ อย่าไปยุ่งกับคนที่ไม่ให้เกียรติและเอาเปรียบคุณจงออกห่างจากคนจำพวกนี้ซะ การไหว้คนอายุน้อยกว่าไม่ใช่เรื่องเสียศักดิ์ศรีเพราะมันแค่เป็นการแสดงการทักทาย อย่าพยายามเข้าใจทุกอย่างเพราะบางอย่างถึงคุณเข้าใจไป คุณก็ไม่ยอมรับมัน อย่าทำตัวเป็นมนุษย์น้ำเต็มแก้วเพราะคุณไม่มีทางรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้ มุมมองบวกไม่ได้สอนให้คุณหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหาแต่มุมมองบวกจะสอนให้คุณมีความสุขในปัญหาที่คุณมีอยู่ ถ้าอยากเป็นคนที่ทีคุณภาพจงเริ่มมองและให้คุณค่าของตัวเองก่อนอย่าเข้าใจผิด ความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินและมีเงินมากก็ไม่จำเป็นต้องมีความสุข หาสิ่งที่คุณชอบ แล้วทำมันให้เป็นงานที่สร้างรายได้เมื่อนั้นชีวิตคุณจะมีความสุขในการหาเงิน อยากเป็นยังไงในอนาคตดูไม่ยากดูจากเพื่อนที่คบ หนังสือที่อ่าน ทัศนคติของคุณ ตัดคนที่ทำให้คุณเสียสุขภาพจิตออกจากความคิดสยาบอกว่าทำไม่ได้ เพราะถ้าทำไม่ได้ก็จงเสียสุขภาพจิตต่อไป ทานข้าวกับเพื่อน แฟนนอกบ้านให้มันน้อยลงหันมาทานข้าวกับพ่อแม่ให้มันมากขึ้น อย่าบ้าหาเงินมากเกินไปเพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้ว่าสุขภาพที่ดีสำคัญกว่าเงิน อย่าวัดคุณค่าคนจากรถที่ขับ เงินในบัญชีที่มีแต่จงวัดคนจากความดีที่เขาทำ ปฏิเสธให้เป็นแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าไม่รู้จะปฏิเสธคนยังไงง่ายๆ ให้คุณอ้างบุคคลที่สามซะ อย่ามัวแต่ดูดวงหรือเชื่อคำทายที่ว่าราศีนี้จะรวยเพราะมันไม่ช่วยอะไรถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลง อย่าเข้าใจผิดว่าความสำเร็จในชีวิตคือเงิน เงินและเงิน อย่ายืมเงินใคร ถ้าอยากยืมเงินใครจงไปยืมที่แบงก์ชีวิตคุณคุณเลือกที่จะเป็นและเลือกที่จะทำได้